คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป โอเคครับผมก็อยู่กับผมเอซีพันนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Fortune OX นะ ไป ดูกัน bet ไป 2,000 เลยวันนี้มีมา 10K แล้วเล่น 200 ก็พอแล้ว จัดไป 80 ครั้งเทอร์โบไปด้วยจ้าเปิดแรกโดดเลยปะเนี่ย โอเคครับผมเดสเลยจ้า ขอแค่แบบว่ามันต้องเต็มทุกช่องนะ มันถึงจะได้คูณ 10 เนาะ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า โอ้โห ขาดอันเดียว คูณ 10 มันได้ยากมากเลยนี่ไม่เหมือนตอนมันมาแรกๆคืออยู่ดีมันได้คูณ 10 มาเฉยเลย อ่ะโดดอีกแล้วครับผม เฮ้ยโดดดีนะเนี่ย โดดดีอยู่นะ โอ้ เอาว่ะตัวแพงว่ะเอาว่ะ สักทีสักทีเถอะสักทีเถอะ เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย10,000เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ อยากได้อีก1,000นะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง 9,000 ก็โอเค ได้เฉย <laughs>